บ้านนาแสงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านนาแซงนี่ครับ บ้านประอวดนาแซงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ที่อู่สอสำราญดีครับผมอู่ที่รถสวย รถคุณภาพ แล้วก็อู่ที่กำลัง มาแรงในช่วงนี้ครับ นี่นี่คือบรรยากาศโดยรวม ส่วนคลิปนี้ครับผมจะพามาดูครับ ของดีของอู่สอสำราญดีอีกหนึ่งรายการที่กำลัง จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับ นั่นก็คือ แปลงร่างจาก รถเกี่ยวข้าวมาเป็น รถอัดฟาง ตีนตะขาบนั่นเองครับ นี่คือ ชิ้นส่วนนะครับบางส่วน ของรถเกี่ยวข้าวเป็นรถกระสอบครับ ชิ้นส่วน ถูกถอดออกมากองเอาไว้ตรงนี้นี่ก็คือตู้นวด นี่ก็หน้าเกี่ยวนะครับชุดคอ ตู้ตะแกรงนี่กองอยู่ตรงนี้ เขาทำกันยังไง เขาดัดแปลงกันยังไง รถอัดฟางตีนตะขาบเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแบบละเอียดเลยนะครับ ความละเอียดเนี่ยเราจะไปขอข้อมูลจาก ทีมช่างที่ กำลังทำงานอยู่ในอู่นะครับ นี่ชิ้นส่วนต่างๆนี่ก็เป็นเครื่องอัดฟางแบบ รถไถลาก นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะถูกแปลงร่างมาเป็น ตีนตะขาบครับโดย รถเกี่ยวข้าว รถกระสอบนี่ชิ้นส่วนต่างๆกองอยู่ตรงนี้ ถูกถอดออกมา เดี๋ยวมันก็จะบางส่วนก็จะกลับเข้าไปนะครับ ช่วงล่างนี่อยู่ข้างในแล้วไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราเข้าไปดูข้างในกันเลย นะครับ อู่สอ สำราญดี นะครับ ติดต่อนะครับ ติดต่อสอบถามซื้อขาย รถเก่ารถใหม่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หก สาม ห้าครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หก สาม ห้า ไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์นะครับ รถสวยๆอยู่ที่นี่เลย นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถสิบล้อ นะครับ กำลังประกอบ อ้าวเสียภูมิมาแล้ว โกไปโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ กลับมาจากทำงานแล้วครับได้เวลาเลิกงานก็เข้าอู่ตอนเย็น คึกคักเหลือเกินครับ นี่ครับ หันมาดูด้านนี้ นี่แหละครับ คือ ต้นกำเนิด รถอัดฟางตีนตะขาบในอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้นายช่าง กำลังโมดิฟายเลยครับ ของเดิมของรถเกี่ยวข้าวครับก็จะเป็นช่วงล่าง นี่ช่วงล่าง นี่ครับเหล็กแดงๆนี่น่าจะเป็นของเดิม โครงสร้างครับถูกออกแบบมา เพื่องานนี้โดยเฉพาะ สองนายช่างสุดหล่อ สวัสดีครับนายช่างครับ
ครับครับ
กี่วันแล้วเนี่ยครับ
ห้าวันแล้วครับ
ห้าวันแล้ว ห้าวันนี้นับตั้งแต่
วันตัด
วันตัดรถเกี่ยวข้าวเลย จนถึงวินาทีนี้
ครับ ตามตลาดนี่
ตอนนี้กำลัง กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ตั้ง วงตั้งครับ
วางปั๊ม
สิบเก้าสิบเก้า
ตอนนี้กำลังวางปั๊มอยู่ครับ
อ่ะ เก้า สามสามใช้อยู่
ปกติเราแปลงร่างเนี่ยกี่วันเสร็จครับได้ใช้งานเลยเนี่ย
ตกยี่สิบวันแล้วครับ
ยี่สิบวัน
นี่เห็นอะไรดิ
ยี่สิบวันนี้อย่างไวหรืออย่างช้าเนี่ย
ยัง ยังไวครับ
อย่างไวเลย ถ้าอย่างช้าก็เดือนหนึ่ง อ่าอยู่ประมาณนี้ครับ เครื่องวางเรียบร้อย เสียดำนี่นักคิดนักพัฒนาครับ โมดิฟายรถเกี่ยวข้าวเก่าๆให้มาเป็น รถอัดฟาง ที่กำลังเป็นที่นิยม นะครับในตอนนี้เนี่ย ถือว่า รถอัดฟางตีนตะขาบเนี่ยมาแรงมากๆส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยครับ สำหรับรถอัดฟางตีนตะขาบ ดูแต่ในคลิปเหมือนกัน วันนี้มีโอกาสครับ ได้มาสัมผัส ก่อนที่จะไปเป็นรถอัดฟางตีนตะขาบแบบสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ โครงสร้างก็ประมาณนี้แหละ ตัว เครื่องอัดนี่ก็ถูกวางไว้เรียบร้อยครับ ยี่สิบถึงสามสิบวันนี้เราจะเจอกันบ่อย นะครับ เราจะเจอกัน เกือบจะทุกวันแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ความคืบหน้า นะครับ รถอัดฟางตีนตะขาบคันนี้ ว่า ผลการดำเนินการเนี่ย ไปถึงไหนในแต่ละวันนะครับ ชุดปั๊มชุดเครื่องชุดช่วงล่างนี้ก็จะเป็นของรถเกี่ยวข้าวทั้งหมดเลย ตอนนี้กำลังถือว่าอยู่ในช่วงของ การขึ้นรูปร่างครับ ขึ้นรูปร่างของรถอัดฟาง ตีนตะขาบ ก็ยัง เดาไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ว่าหน้าตา จะออกมา เป็นยังไง หลายหลายหลายท่านเนี่ยก็คงนึกภาพตาม ออกแล้วแหละ
ห่วยเอาลงบ้านก็มีเรื่องแล้ว ขอเมียตังนะ ห่วย ทำไมสันเนาะ บ่ได้ขอเราเด้ขอเมีย
เราไม่ได้มา วันแรกนะครับตอนที่รื้อรถเกี่ยวข้าวเนี่ยตอนที่ตัดรถเกี่ยวข้าวเนี่ย ถ้าได้เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ น่าจะ น่าจะ work แต่เห็นการตัดการวาง ยี่สิบวันต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ รอติดตามกันนะครับ ตอนนี้ทีมช่างที่ต่อนี่มาจากไหนครับเนี่ย
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
ครับ
บินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
มาสองหนุ่มเองบอกครับ
ครับสอง
เอาจนเสร็จเลยว่างั้น ไม่เสร็จไม่กลับบ้าน
ใช่ คันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่งต่ออีกคันหนึ่ง
อ๋ออู่สอสำราญดีนี่เรียกมาต่อสองคัน
คันครับ
แล้วแล้วแล้วรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนี่เอามาหรือยังครับ
ยังครับเดี๋ยว ไม่กี่วันนะไปเอามา เขาซื้อแล้วล่ะ
อ๋อซื้อไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เอามา
ครับ ยังไม่ได้เอามา
เออเราเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีโอกาสนะครับได้ชม ตั้งแต่รถลงมาเหยียบที่อู่แล้วก็ มีการตัดกัน เห็นเห็นเลยนะครับ คุณพี่ชื่อช่างอะไรนะ ช่างอะไรนะ
ช่างพัดครับ
ช่างพัดกับช่าง
ช่างตามครับ
ช่างตาม
ครับผม
อ๋อสองหนุ่มนะครับช่างพัดกับช่างตามอ่า จะได้เรียกถูกมาคราวหลังนี่ จวดอย่างเดียวเลย อ่ะก็ ยุติไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ถือว่าเปิดหัว เรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วกัน สำหรับรถอัดฟางตีนตะขาบ ต้นกำเนิดของ เครื่องอัดฟางที่ทันสมัยขึ้นมาครับ ถูกแปลงร่างจากรถเกี่ยวข้าว โดยนายช่างสุดหล่อจากจังหวัดพิษณุโลก ต่ออยู่ที่อู่สอสำราญดีนะครับ ในเขตอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์คันแรกในอำเภอแคนดงเลยก็ว่าได้นะครับผม มาแจ้งเกิดที่นี่ครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ